ถ้าคุณได้กลิ่นประหลาดลอยมาจากหลังบ้าน อย่าเพิ่งเข้าไปดู เพราะสิ่งที่อยู่ในบ่อเกรอะนั้น อาจไม่ใช่แค่กลิ่นเน่า แต่มันคือบางสิ่งที่รอให้คุณกลับมา ค่ำคืนหนึ่ง อากาศนิ่งสงัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องจากพงหญ้าหลังบ้าน แสงไฟจากหลอดเดียวในครัว ส่องลอดหน้าต่างออกไปยังบ่อเกรอะเก่าหลังบ้าน กลิ่นบางอย่าง เริ่มโชยมาแผ่วเบา เหมือนกลิ่นเน่าผสมกับควันไหม้ หญิงเจ้าของบ้านขมวดคิ้ว มองออกไปในความมืด บ่อนั่นมันไม่เคยส่งกลิ่นแบบนี้มาก่อน เธอหยิบไฟฉาย เดินฝ่าหญ้าที่เปียกน้ำค้าง แต่ละก้าวยิ่งเข้าใกล้กลิ่นยิ่งแรงขึ้น เสียงบางอย่างดังจากในบ่อ เหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน เธอก้มลงมอง ไฟฉายส่องสะท้อนกับผิวน้ำขุ่น คล้ายมีเงาขยับผ่าน หัวใจเต้นแรง มือเริ่มสั่น แต่ความอยากรู้กลับผลักให้เธอก้าวต่อ เมื่อเธอเอื้อมมือจะเปิดฝาปิดบ่อ เสียง ป๊อก ดังเบาๆจากข้างใต้ ตามด้วยฟองอากาศที่ผุดขึ้นมา กลิ่นแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก แสงไฟสะท้อนกับบางสิ่งที่ลอยขึ้นจากความมืด มันไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ถุงขยะ แต่เป็น สิ่งที่ดูเหมือน แขนคน ซีดขาว นิ่งไม่ไหวติง เธอผงะถอยหลัง ไฟฉายหล่นลงกับพื้น ลำแสงหมุนสะท้อนไปมาบนผิวน้ำขุ่น หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เสียงหายใจขาดห้วง มือสั่นระริกจนควบคุมไม่ได้ กลิ่นนั้น ตอนนี้ไม่ใช่แค่เหม็น แต่มันเหมือนกลิ่นเนื้อที่เน่าอยู่ใกล้ๆ เหมือนกำลัง หายใจ ตามเธออยู่ เธอพยายามถอย แต่ขาข้างหนึ่งเหยียบโดนบางอย่างนุ่มๆ เหมือนผ้าชื้น แต่กลับรู้สึกอุ่น เธอก้มลงมอง แสงไฟที่หมุนไปตกกระทบสิ่งนั้น เป็นเส้นผมยาวดำเปียกชื้นติดพื้นดิน เธอกรีดร้อง เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วลานบ้าน แต่ไม่มีเสียงใดตอบกลับ ไฟในครัวดับลงกระทันหัน เหลือเพียงความมืดสนิท และเสียง ปุดๆ ดังจากบ่อ เธอพยายามหาทางวิ่งหนี แต่เหมือนเท้าไม่ยอมขยับ กลิ่นนั้นคล้ายจะโอบล้อมรอบตัวเธอ เหมือนมีบางสิ่งกำลังลอยขึ้นจากบ่อเกรอะ เสียงน้ำกระเซ็นเบาๆ ตามด้วยเงาดำที่ค่อยๆสูงขึ้น รูปทรงนั้นไม่ชัด แต่มีมือสองข้างยื่นออกมา นิ้วเรียวยาว เล็บดำ มีเศษดินและเส้นผมติดอยู่ หญิงสาวตะโกนสุดเสียง แต่ลมกลับหาย เสียงเหมือนถูกดูดกลืนเข้าไปในบ่อ เงานั้นค่อยๆเอียงศีรษะ ช้ามาก เหมือนมันกำลัง มอง ตรงมาที่เธอ หัวใจเธอแทบหยุดเต้น กลิ่นนั้นแรงขึ้นจนตาแสบ มือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ร่างกายแข็งทื่อ แล้วเสียงบางอย่างดังขึ้นจากข้างหลัง เหมือนเสียงฝาไม้เปิด ทีละนิด ช้าช้า ครืดครืด เธอหันกลับไป แสงจากไฟฉายส่องสะท้อนกับบางสิ่งในเงามืด เหมือนมี อีกคน ยืนอยู่ตรงนั้น นิ่งไม่ขยับ ผมยาวปิดหน้า เสื้อผ้าเปียกโชก เธออ้าปากจะร้อง แต่เสียงกลับไม่ออก เพียงได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วเย็นจากข้างหู เหมือนมีใครกระซิบว่า เธอได้กลิ่นใช่ไหม เสียงนั้นเบา แต่เย็นเยียบจนขนลุกไปทั่วสันหลัง เธอหันขวับ แต่ตรงนั้นว่างเปล่า ลมหายใจเธอถี่ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอก้าวถอย แต่บ่อเกรอะอยู่ข้างหลัง กลิ่นนั้นยิ่งแรง เหมือนพวยพุ่งขึ้นมาทั้งหมดในคราวเดียว เสียงบางอย่างดัง ป๊อก ตามด้วยเสียงน้ำไหล และเงาดำนั้นเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง เธอก้มลงเห็นบางสิ่งลอยขึ้นจากบ่อ ไม่ใช่แขนเดียวอีกต่อไป แต่เป็นศีรษะ มีผมยาวเปียกชื้น เนื้อเปื่อยยุ่ย ตาเบิกกว้างแต่ไม่มีแววชีวิต มันค่อยๆเงยหน้าขึ้น เสียงน้ำหยดดัง แหมะแหมะ หยดเลือดดำคล้ำไหลตามข้างแก้ม ปากมันขยับ เหมือนพยายามพูดอะไรบางอย่าง หญิงสาวถอยจนหลังชนกำแพงบ้าน มือสั่นพยายามคว้าโทรศัพท์ แต่หน้าจอกลับดับ ไม่สว่างแม้แต่นิดเดียว ช่วยฉัน เสียงแหบพร่าดังจากบ่อ เหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่กลับกลายเป็นเสียงหัวเราะในวินาทีถัดมา หัวเราะนั้นต่ำลึก ดังสะท้อนในอก จนเธอรู้สึกเหมือนเสียงมันมาจากข้างในตัวเอง ลมหายใจเริ่มติดขัด อากาศรอบตัวเย็นจัด กลิ่นนั้นกลายเป็นกลิ่นเลือดสด ผสมกับกลิ่นดินเปียก ไฟฉายที่ตกอยู่เริ่มกระพริบ แสงส่องไปเห็นเท้าของบางสิ่ง ค่อยๆก้าวขึ้นจากบ่อ เสียง แจะทุกครั้งที่เท้าเหยียบน้ำขัง มันสูงกว่าเธอ ผิวซีดจนแทบโปร่งแสง นิ้วมือเรียวยาวจนน่ากลัว และในมือข้างหนึ่ง มีของบางอย่างที่ดูเหมือนศีรษะคน เธอแทบจะเป็นลม แต่ขากลับไม่ขยับ ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้จนได้กลิ่นเน่าจากปากมัน มันโน้มตัวลง กระซิบชิดข้างหูเธออีกครั้ง เสียงเหมือนคนคุ้นเคย เธอจำฉันไม่ได้เหรอ เธอเบิกตากว้าง หัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ภาพความทรงจำแวบขึ้นมาในหัว วันนั้นตอนเธอฝัง บางอย่าง ลงในบ่อนี้ เสียงจากบ่อดังขึ้นอีก เหมือนมีใครอีกหลายคนกำลังขยับอยู่ข้างใต้ เสียงกระแทกเสียงเล็บขูด เสียงหัวเราะแผ่วที่แทรกมากับกลิ่นเน่า หญิงสาวร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นกลับจมหาย เหมือนถูกดูดลงไปในความมืด พร้อมกับแรงดึงบางอย่างจากข้างล่าง พื้นดินเริ่มสั่น รอยแตกเล็กๆปรากฏรอบบ่อ ฟองน้ำสีดำพวยพุ่งพุ่งขึ้นมา เหมือนมีบางสิ่งกำลังคลานออกมาทั้งหมดพร้อมกัน เสียง ปุดปุดดังขึ้นเรื่อยๆ แรงขึ้น ใกล้ขึ้น ราวกับพื้นดินทั้งแผ่นกำลังหายใจ หญิงสาวพยายามตะเกียกตะกายหนี แต่เท้ากลับเหมือนถูกโคลนหนืดดูดไว้ ขยับไม่ได้แม้แต่นิ้วเดียว เธอกรีดร้อง เสียงแตกพร่า แต่รอบตัวเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า หรือเสียงลมพัด น้ำขุ่นในบ่อเริ่มพุ่งกระจาย สิ่งที่อยู่ข้างใต้ เริ่มโผล่ขึ้นมาทีละส่วน แขนขาวซีดหลายคู่ นิ้วมือยาวพันกันยุ่งเหยิง ดึงบางสิ่งขึ้นมาพร้อมกัน ร่างสีเทาอมเขียว เนื้อหลุดลุ่ย ดวงตาเบิกโพลง แต่ไร้แววชีวิต ปากแหว่งเป็นรอยแผลยาว มีหนอนตัวเล็กๆไต่คลานอยู่รอบริมฝีปาก มันส่งเสียงครืดคราดเหมือนของเหลวไหล ช้าแต่หนัก แต่ละก้าวของมันทำให้พื้นดินรอบๆสั่นสะเทือนเบาๆ หญิงสาวสั่นสะท้าน น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอพยายามพูด แต่เสียงกลับสั่นจนแทบฟังไม่ออก ฉันไม่ได้ตั้งใจ ร่างนั้นหยุด หันหน้าช้าๆมาทางเธอ แสงไฟฉายสะท้อนกับดวงตาที่ขุ่นมัว เหมือนดวงตาที่มองผ่านกาลเวลา มองลึกเข้ามาในหัวใจเธอ เธอโกหก เสียงนั้นแตกพร่า แต่หนักแน่น เต็มไปด้วยความแค้นที่อัดแน่นมาหลายปี เธอส่ายหัว พยายามปฏิเสธ แต่บ่อเกรอะกลับเริ่มสั่นแรงขึ้น คลื่นน้ำขุ่นๆกระเด็นขึ้นเปื้อนขาเธอ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้น มืออีกหลายคู่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินรอบๆ ไม่ใช่จากบ่อ แต่จากใต้เท้าเธอเอง มือเหล่านั้นเย็นเฉียบ นิ้วแหลมคม จิกเข้าที่ข้อเท้า ลากเธอช้าๆ ไปทางบ่อที่ยังคงพวยพุ่งกลิ่นเหม็นรุนแรง เธอกรีดร้องดิ้นสุดแรง แต่ทุกครั้งที่ดิ้น มือพวกนั้นกลับรัดแน่นขึ้น เสียงกระดูกแตกเบาๆดังในความมืด ตามด้วยเสียงหัวเราะแผ่วๆ ราวกับเสียงเด็กหลายคนกำลังหัวเราะเล่นน้ำ เธอหันไปมองอีกครั้ง ร่างนั้นยังยืนอยู่ริมบ่อ ในมือยังถือศีรษะคน มันค่อยๆยื่นศีรษะนั้นมาทางเธอ และพูดเสียงเรียบ เรารอเธอมานานแล้ว เธอสะบัดหัว ร้องลั่น แต่เสียงถูกกลืนด้วยกลิ่นเน่า ที่แรงขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนมันซึมเข้ามาในปอด ในผิวหนัง ในทุกลมหายใจ ฟ้าแลบวาบหนึ่งครั้ง ส่องให้เห็นรอบบ่อที่เต็มไปด้วยรอยมือเปื้อนโคลน มากเกินกว่าจะนับได้ ในวินาทีนั้น หญิงสาวรู้สึกถึงแรงดึงสุดท้าย ขาจมลงไปถึงหัวเข่า บ่อเกรอะเหมือนเปิดรับเธอ ช้าช้า กลืนลงไปทั้งร่าง เสียงสุดท้ายที่ได้ยิน คือเสียงกระซิบใกล้หู ทีนี้เธอจะได้อยู่กับเราตลอดไป แล้วทุกอย่างก็เงียบงัน เหลือเพียงบ่อเกรอะเก่าหลังบ้าน รุ่งเช้าวันต่อมา แสงแดดแรกส่องผ่านต้นไม้หลังบ้าน หมอกบางลอยเหนือบ่อเกรอะเหมือนกลืนกินกลิ่นเมื่อคืนให้จางหาย เพื่อนบ้านเดินผ่านมา เห็นประตูบ้านเปิดอ้า ไฟในครัวยังเปิดอยู่ แต่ไม่มีใครตอบเสียงเรียก พวกเขาเดินอ้อมไปด้านหลัง ทุกอย่างดูเหมือนปกติ ยกเว้นกลิ่นอ่อนๆที่ยังลอยมา คล้ายกลิ่นเนื้อไม่ปนกลิ่นโคลน บ่อเกรอะดูนิ่ง น้ำขุ่นยังสะท้อนแดดยามเช้า แต่ในเงาสะท้อนนั้น เหมือนมีเงาผู้หญิงยืนอยู่ตรงขอบบ่อ ผมยาวเปียกแนบหลังกำลังมองขึ้นมาช้าๆ หนึ่งในเพื่อนบ้านรีบขยี้ตา มองอีกทีก็ไม่มีอะไร แต่เขารู้สึกขนลุกขึ้นทั้งตัว ตั้งแต่วันนั้น ไม่มีใครเห็นหญิงเจ้าของบ้านอีกเลย ตำรวจมาตรวจ ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ เพียงแต่ เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดฝาบ่อ กลิ่นเน่ารุนแรงก็พุ่งขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมฟองน้ำสีดำที่ผุดขึ้นเป็นจังหวะ เหมือนมีบางอย่างยังคงอยู่ข้างล่าง ผู้ใหญ่บ้านสั่งให้ปิดฝาบ่อถาวร เทปูนทับ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีก แต่ในคืนที่ฝนตกหนัก บางคนในละแวกนั้น บอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเบาๆ ลอยมาจากหลังบ้านหลังนั้น เสียงร้องปนหัวเราะ สลับกับคำพูดช้าๆแผ่วๆ ได้กลิ่นไหม และทุกครั้งที่ได้ยิน กลิ่นประหลาดนั้น ก็จะกลับมาโชยในอากาศอีกครั้ง ราวกับเตือนให้ทุกคนจำว่า บางสิ่งในบ่อเกรอะนั้น ยังไม่จากไปไหนเลย